โอ้ เละ เอาสวัสดีครับอยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งโนนดินแดง เอาดูทางครับสภาพทาง สายโหดเขาเล่นกันแบบนี้เลย นี่ครับทาง <laughs> โอ้เดี๋ยวจอดจอดถ่าย YouTube ก่อนครับนี่ดูสิเกมจะออกไปรอดไหม มีลื่นครับลื่นไม่จมครับแต่ลื่นครับ สายโหด ทำไม่ได้ครับทางนี่เอารถไถมาปาดไม่ได้นี่ถ้าปาดเละเลยเราต้องวิ่งแบบนี้เลยวิ่งให้มันแห้งไปเลยครับ เมื่อเช้าลำบากกว่านี้ครับนี่อันนี้มัน สายแล้วเนาะบ่ายเที่ยงแล้ว บ่อทางนี้ยัง <laughs> แตะไม่ได้เลยทางนี้เป็นดินเหนียวเนาะ ลอกนาเอาดินทรายก่อนครับนี่ คูสระยังแตะไม่ได้เลย ลงไปก็ลื่นมีโอกาส ตกสระได้ครับลื่นนี่รถหนักเนาะ ไม่ว่าหนักไม่ว่ารถเปล่าครับ เมื่อเช้าเสียเกมกับเสียแจ็คไปเอาหินมาครับนี่เพิ่งมานี่ ไปเอาหินให้เสียชาติเสียชาติว่าจะออกรถ ออกรถใหม่เนาะออกรถยนต์ ก็เลยเอาหินไปปูทางเข้าบ้านครับมันแฉะ เดี๋ยวรถใหม่จะเปื้อนหมด <laughs> ไม่รู้ออกรุ่นไหนเด้อเอาพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้เนาะ ตรงช็อตเด็ดเลย จะไปรอดไหม เมื่อเช้าเนี่ยวิ่งกันน้ำเต็มตรงนี้เลยครับนี่ อันนี้เริ่มแห้งแล้วเนาะ นี่รถไถมาปาดเล่นนิดๆหน่อยๆนี่ลื่นกันจนถ้าเป็นร่องอย่างนี้ก็ไปได้ครับ ถ้ารถไถมาปาดเล่น ลื่นแน่นอน วิ่งไปอย่างนี้แหละวิ่งจนแห้งไปเลยโยกโยกกันไปทั้งโยกทั้งลื่นอย่างนี้แหละครับ เอา มีลื่นมีตะปัด <laughs>
ข้าวนะ
ฮะ ไม่ไม่ไปเลยไปเลย <laughs> โอ้ เอานี่แหละครับ ถ้าฝนตกเราก็ลำบากกันแบบนี้แหละ เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาให้มันแห้งก่อนครับ เย็นๆถ้าวันนี้ฝนไม่ตกอีกเย็นๆก็ เอารถไถมาปาดปาดได้แล้ว แต่ตรงนี้ยังปาดไม่ได้หรอก ปาดปุ๊บงานเข้าเลยครับ เอาถึงทางแล้ว อ่ารอดรอด อ่ะต่อไปก็เสียแจ็ค เมื่อคืนฝนก็ซ้ำมาอีกรอบนึงเนาะ ซ้ำมานานพอสมควรครับ เกือบสองชั่วโมงครับแต่ไม่ไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่หรอกแต่มัน <laughs> มันตกนานตกโดน ปกติ ตอนกลางวันนี่ตกมาแล้วรอบนึง แต่วิ่งกันจนแห้งแล้วครับทาง <laughs> ถ้าไม่ซ้ำมานี่วันนี้วิ่งกันสบายเลย เนาะ อันนี้อันนี้ถือว่าไปได้ครับนี่เมื่อเช้านี่ ลำบากกว่านี้ครับ อ้าวรถเปล่าครับรถเปล่า ถอย <laughs> จะเปลืองยังเปลืองน้ำมันก็แบบนี้แหละครับนี่เปลืองน้ำมันมากเลย อ้าวรอดรอดรอด เอารอดูครับ รอดูรถหนัก <laughs> เดี๋ยวผมจอดก่อนจะถ่ายเสียแจ็คอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูหน้างาน หน้างานก็ลำบากพอสมควร เอาระหว่างรอเสียแจ็คใส่ดินครับ มาดูความเลอะเทอะ <laughs> เลอะไปหมดเลย โอ้กระปุกเครื่องมือ เละ เละตุ่มเป๊ะ เดี๋ยวล้างอาชีพครับหยุดสงกรานต์ โอ้คักแต่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้ครับมีสลิง เอาไว้เนาะหน้าฝนนี่ต่อไปหน้าฝนนี่ต้องใช้แน่นอนครับสลิงนี่ สลิงแล้วก็มีตะขอ คันไหนไม่มีตะขอหลังก็ใช้ตัวนี้ครับ <laughs> เอาไว้เกาะ ก็มีผมกับเสียแจ็คครับโอ้เสียเกมเสียเกมเสียแจ็คไม่มีครับผมกับเสียเกมครับมีสลิงคนละเส้น เพราะว่าอันนี้มันเส้นเดียวกันแหละผมตัดครึ่งหนึ่งแบ่งให้เสียเกมไปเส้นหนึ่ง แล้วก็จะมี จะมีโซ่เนาะโซ่อีก เส้นหนึ่งอยู่กับรถไถ ก็ทีมงานก็มีอยู่สาม สามเส้น เอาไว้ใช้ เวลาใครติดใครจมก็รอกัน สมมติว่าผมมีอย่างนี้ก็ต้องรอผมคันหนึ่ง ใครจม เสียเกมมีก็ต้องไปช่วย <laughs> มีสลิงได้เปรียบเขาตรงนี้แหละครับ เอา ทางคีรีขนาดไหนอาจารย์กบก็ใส่ดินเหมือนเดิม เยอะเหมือนเดิม เอามาแล้วครับป๋าชอม วันนี้วิ่งกันอยู่ห้าคันเนาะ มือซ้ายชาติเจริญทรัพย์ขับรถไถเพราะว่าวันนี้เท่าแก่เข้าเวรครับ เข้าเวรเราก็ต้องดูแลกันเองที่นี่ ก็ช่วยดูมือซ้ายชาติเจริญทรัพย์ครับ ดันด้วยดันทางนู้นด้วย มาส่งน้ำมันส่งกับข้าวตั้งแต่เช้าเลยเท่าแก่ คันนี้นี่ไม่ค่อยลื่นเหมือนเขาเลยคันนี้ เออปีนล่องครับปีนล่อง อ๋อน่าจะหลบเสียแจ็คเสียแจ็คออกมาแล้ว ไม่ครับไม่ได้หลบ <laughs> มาเลย เออถ้าปีนล่องได้อย่างนี้ดีดิ ถ้าทำเป็นล่องได้แล้วครับรถหนักวิ่งไปได้เลยนี่ปีนล่อง เออป๋าชอม ฉลาดตัวนี่แม่ เอามาแล้วเสียแจ็ค วันนี้บรรยากาศฟ้าก็ไม่ค่อยสดใสเลย ยังมืดมืดมัวมัวอยู่ครับนี่ แดดไม่ออกเลยวันนี้ ลื่นไหม <laughs> รอดรอด สบายสบาย เมื่อเช้านี่ลำบากกว่านี้อีกโอ้ เอา <laughs> อ้าวรอดครับรอด อ้าวเดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานอีกเนาะ ว่าเป็นยังไงหน้างานนี่ เละตุ่มเปะเหมือนกันครับ เอา อันนี้ก็มาอยู่กันหน้างาน ห้าร้อยเที่ยวเนาะดูครับนี่ ยังแฉะอยู่เลยครับนี่ลงไม่ได้ตรงนี้เทไว้ข้างบน <laughs> เดี๋ยวให้รถไถดันลงมาเอาครับนี่ ลงไม่ได้ ฝั่งทางนี้ก็นี่ รอยใครบุนี่ลงมานี่ ตะกุยขึ้น ฝั่งนู้นเข้าได้อยู่ครับรถไถปาด ปาดปาดลูบ เอาดินทรายปู แดดออก นิดนึง พอให้มันแห้งอยู่ครับ นี่แหละครับ ไอ้ ดินดานนี่แหละ ทำไงจะเข้ามาเทได้นี่ เทเทปูปูทับหน้าเนาะ เพราะขึ้นมาไม่ได้เลย ขึ้นมาจมอย่างเดียวเลยครับนี่ แถวนี้มีแต่ดินดานทั้งนั้นเลยอยู่ในกลางด้วยทีนี้ <laughs> ดินดาน รถไถยัง เหยียบยังลุ่มนับลุ่มนับอยู่เลยครับนี่ ถอยมาได้แค่นี้แล้วครับนี่ ถอยมา ถอยเข้ามาลึกไม่ได้ครับ จม ฝั่งทางนี้ก็ ดินทรายอยู่ แต่ว่าเจอฝนแล้วเนาะ รอยรถไถมายังจะจมเลยครับ ก็เริ่มแห้งแล้วเนาะดินทราย น้ำ อะไรเนาะมือซ้ายไปขับรถไถยังไงเนาะอะไรหักบุนี่เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จอดครับจอดดูกันก่อน <laughs> รถไถเสีย เดี๋ยวจอดดูกันก่อน โอ้
อิ่มแล้วแหละ
อันนี้หักอ๋อ ยี่แรงแท้เนาะ
ไอ้นี่นอนโบกโบกโบกกุฏิ
คนนี้นี่ ขาแรง
นอนทำไม
อืมอยู่ด้วยกันนี่เลย
ไรไรเกียร์หนึ่งเอง
กูโกหกกู
นี่ตรงนี้หัก
กูไม่พาเที่ยวนะ
มันก็หัก มันหักบ่อยอยู่มั้งตัวตัวนี้หนูข้างล่างก็รอยเชื่อมมันเก่าแล้วเนาะนี่
ไม่เที่ยวหรอกนะ หัวตลกหมดแล้ว
เออผานอิสกิหนักด้วยเนาะ
มันหัก ตั้งนานแล้วครึ่ง
มือแต่มุมสะอาดตรุ
หนักมากเลยผานหลังอิสกินี่
โบกโยคางโปรจีโมไซเนาะมุมตลาดตรุจีไปพรมไอ้คอนี่
เอา ดู เสียแจ็ค
เรเป่าอีกทีสินี่นู้
มึง
อีกทีสิ
แจ็ค
โอ้
<laughs> โมโมอะไรทีมงานฟังเนาะนี่
นี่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 พี่เปิดจับต้องจับต้องกูตัวกูกูจับ
ตลาดประตูนี่เฮ้ยจะเป็นดาบนี่
วัน วันนี้วันที่เท่าไรจอก
<laughs>
เรียกเขา
วันที่ห้า
เอฟ ซี เยอะนะอยู่นี่
อืม
เอฟ ซี พี่นายนี่
เยอะ เยอะ
ยืมมาแค่เจ้าเงินตรงนี้
ขวัญ ขวัญใจ ขวัญใจดงรัก
โอ้
ไม่ถึง
เอายกยกขึ้นช่วยวะเอาลงช่วยเอาลงช่วยมาใช่ยกขึ้นช่วย
เดี๋ยวลงอีก
យើងយើង
เอาลงอีก
ចាប់ទៅគេតំណាក់មកទីនេះ
ใช่ไหม
ណាដល់
ต้องเอาลงอีกเนาะ
ที่
อยู่ในล็อกกลางด้วยเนาะ
មក ចិន
อยู่ล็อกเนี่ย
ណា
นะลบ
เออเออ
តែ តែនិយាយ តែយើងរៀបមកហំទៅនោះបបប
ล็อกกลางเกียร์ลงอีก
ไม่เห็นลง
ប
สุดละมั่ง
ผมจับទៅនេះ
ขึ้นดู ไม่ลงจ่อ
ได้ผิด
อ๋อ
แกดาวสโคปตัวแน่นี่ช่วงไหน
เดี๋ยวให้ปูทางให้รถเหยียบก่อนมั่ง มันขึ้นไปไม่ได้
มันมันไม่ขึ้นอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ถอย มันเปรี้ยวข้างหนึ่งอ่ะ
เนี่ย
ទៅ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 
เอา ถอยถอยหลัง ไม่ขึ้นเหมือนเดิมอ่ะขึ้น
เอาลงก็ไม่ลงใช่ไหม มันยิงลงไปเรื่อยเลยในเกมนี่ลงไปนี่
ผ่านลงเลย
ว่าที่เรื่องเทียบที่ใบนุ่มมันโอนว่ากับปันโต
ทำไงก่อน
ลากไปก่อนดูลากไปหน้าดูก่อนดู
ลากไปหน้ากล้วยตัวนี้หักหักไหม
ข้างนู้นมันดึงไว้อยู่มันดึงฝั่งนู้นไว้อยู่
เอาลองลากไปหน้า
ระยะโอ้ใจใหญ่
มันมุดไดนูหน่อย
เออ มัน
ขึ้นไหม
มันมันมุดเดยไป
เออขึ้นอยู่ดิ
นี่นี่ไปละไปละ
อีกอีก
พอนิดนึง
นิดนึง เออเออ
เออลงลงกลับคืนแล้วเออนั่นแหละ ใส่ได้ไหม
เกมเอาสลักในเนี่ยน่ะ สลักอันเล็กอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมันไม่ตรงรู
เต้
ตามตัวบอเลย
ใส่ดู
ตามตัวบอเลย
ตัวบอเต
โอ้
ยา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 ย
ไม่ตรง
นี่เขาเรื่องไงเฮ้ย
มันเหมือนเลิกอ้าง
ทำไง
ต้นโมนี้
แล้ว ขึ้นอีก
โยกหน้าได้มั้งโยกไปหน้าอีกเดี๋ยว
เดี๋ยว
มันจะจุลระบบเลย
พูดพูดเลย ดูกูพูดอะไรอยู่กัน
อีกอีก
ไม่ขึ้นจอ
ตอนนี้เราเรื่องงานเนี่ยโอ้เดี๋ยว
ได้แล้ว
ไอ้พวกเรียกของ
อ่ะได้แล้วครับ โอเค
ตัวเคลียร์ที่เด้อก็เอาเงินเรียก
เช็คเที่ยวใช่ไหมนี่ เท่าแก่เข้าเวรครับเช็คเที่ยวแล้วเสียแจ็คเช็คเที่ยววันนี้
ต่อย ไปเคยมาเยอะอ๋อจัดทำนี่ ต่อใครที่
ได้กี่เที่ยววุ้นนี่เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนได้กี่เที่ยวก่อน
ดูเงินซีไม่ได้
พี่ได้เก้า
วันนี้
เรียกเลย
เท่าผมเหรอ
เนี่ย <laughs>
ไม่ได้เชื่อไง
เกินพวกเองไปเอา ไปเอาหินมาเนาะเกือบจะกลัวจะมากระเที่ยงแล้ว
เมื่อเรียกไป เดี๋ยวเบิกบานนะเดี๋ยวปุ๊บ
พี่ก็วิ่งได้ก่อนสี่เที่ยวแล้วเนาะ
เออ
ได้กี่เที่ยววุ้นนี่
จะไปกิน
เอาโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ